นักบอลคอปี้นักบอลลาซาด้าพี่ปอนพี่ปอนพี่ปอนเอาเนี่ยทำงานเล่น Free Fire ขาด salary 20%
โอ้ยอยู่ได้
Die again, bro.
นี่มันแก๊ง Free Fire
อันนี้ celebration Free Fire
อ๋อ Free Fire ตอนนี้ใจ Free Fire
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วแกล้ง สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะมีงานเช้าทุกคนคือวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำวิดีโอเปิดตัวเสื้อใหม่ของพีทีสตูลนะก็เบื้องหลังจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้เป็นเวลา8 โมงเช้าทุกคนใช่เราก็จะออกจากบ้านไป นี่มอเตอร์ไซค์คันใหม่ โอเคไปหาอะไรกินกันก่อนซึ่งตอนนี้เพิ่ง8 โมงเช้านะยังมีเวลาไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าออฟฟิศ เรานัดนักเตะทุกคน10 โมงเช้าทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันครับตอนนี้ผมแวะมาทานข้าวก่อนนะทุกคนซึ่งผมมาที่นี่บ่อยมากเลยเช้าๆนะก็วันนี้จะมีนัดถ่ายวิดีโอเปิดตัวนะ ว่าเปิดตัวเพลงใหม่ด้วยของพีทีสตูล FC ก็ตื่นเต้นมากทุกคนไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงก็หวังว่าจะออกมาดีนะทุกคนนะโอเคผมสั่งข้าวแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บก็จะเดินทางไปยังออฟฟิศสโมสรเพื่อไป ถ่ายนักเตะเรานัดโอ้ลืมใส่นาฬิกาเรานัด 10 โมงเช้าตอนนี้ 8:45 ทันอยู่อย่างน้อยเราก็ไปสัก9 โมงกว่าๆมันก็ยังก่อนเวลาไงตอนนี้ก็มาถึงที่ออฟฟิศสโมสรแล้วนะข้างหลังนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะที่สั่งมาแล้วก็มาถึงแล้วทุกคนพร้อมขายนะสวยมากทุกคนมีด้วยกันทั้งหมด3 สีทุกคนนะก็ถ้าใครสนใจยังไงอยากจะสนับสนุนสโมสรเนี่ยก็สามารถสั่งได้ที่ PT สตูลช็อปทุกคนนะเป็นเพจ Facebook ทักมาได้เลยนะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะ น้องๆบุรีรัมย์มาทุกคนนะน้องน็อตแล้วก็น้องเต้ยมาก่อนเวลา สวัสดีครับ โอ้ยมาเช้ามากเลยนะครับ น้องน็อตกับน้องเต้ย Free Fire เปล่าระหว่างรอ
ได้ครับ มาแล้ว
<laughs> ยังไม่มีใครคนแรก
เอาแบร์โหลดมาแล้ว
มี เอาเปล่าในห้องแอร์ปะ Free Fire นี่เสื้อใหม่ทุกคนให้เด็กๆดู เป็นไงบ้าง <laughs> เฮ้ย
ชื่ออย่างยาวเต้ย
ชัยสิทธิ์ทำไมต้องเบอร์49เนี่ยชัยสิทธิ์เนี่ย
อ่านว่าอะไรนะพันธวัฒน์เหรอ
น็อตทำไม49
อ๋อปีเกิดครับ
อ๋อปีเกิดใช่ไหมใช่เปล่าปีเกิด
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่นะ
49แปลกๆอยู่นะ
ของเต้ย87อ่ะมีที่มาไหมเต้ย
จะเลือกเบอร์88ครับ
อ๋อจะเลือก88แต่ว่าไม่ว่าง
ว่างไหม88ว่างไหม ตอนแรกเขาบอกไม่ว่างผมก็เลยเลือก87อ๋อพี่บอสไงตอนดิวมาแรกๆอาจจะเพราะพี่แล้วก็พี่บอสโยกไป8แล้วก็ยื่นสมาคมแบบแก้ไม่ได้นะ
แก้ไม่ได้แล้ว
พอยื่นสมาคมไปแล้ว
กลายเป็น87เฉย
เฮ้ยเอาว่ะ
เอ็นดู <laughs> ที่มาของเบอร์คือง่ายๆอยากได้88 88ไม่ว่างก็เอา87ลดวันนี้
87ไม่ว่างอ่ะ
86 แต่นี่49นะน่าจะมีที่มาที่ไปเดี๋ยวดูของผมเลย
อาจจะเป็นเพราะ
อะไร
ตึง
Fizart Vlog มีไหม
นี่
นี่ของแท้ หมายเลข25โอ้สวยนะฟอนต์เขามีลูกเล่นนะทุกคนมีเส้นอย่างเงี้ย สวยดีทุกคน นี่เสื้อใหม่เดี๋ยวเราจะแจกให้นักเตะได้ใช้เลยทุกคน
เบอร์8อยู่ไหนเบอร์8
เบอร์8ใช่ไหม นี่ครับ
นี่ครับ
เบอร์8ตำนานสตูลทุกคน แล้วก็เต้ย87จริงๆอ่ะเต้ยเขาจะได้88พี่ ที่แรกพี่ลงทะเบียน88ใช่ไหม
เอ้าไม่มีไม่ใช่เหรอมันว่างไม่ใช่เหรอ
ว่างแต่ว่าแกเปลี่ยนไม่ทันแล้ว ก็ <laughs> เลย87ส่วนนัทโอ้ยไคโอ number 9
Thank you.
ว้าชัยสิทธิ์49
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้
ครับ
เอ็มบัปเป้อะ ก็นี่โอโดริซิโอ <laughs> your friend โอ้คิดถึงคิดถึงโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อกันนะทุกคนแล้วเราเบอร์เท่าไหร่
56
<laughs> คันนี้น่าจะเป็นนาธานทุกคน
รถชนอ่ะสัญญาณดูดิ
Hello bro.
Hello สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีครับ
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 ครับ
ตัดไปสองรอบแล้ว
ชิคกี้
เฮ้ย you haircut ยัง
Yes.
When?
No.
Really?
Really?
Oh, and you? <laughs> This is your number, bro.
Yes.
19ว้าวทุกคน And you, Lucas?
Oh.
ยูเรียน
Number 11.
11
11 and 19นาธาน
ครับ
นี่ you ดูข้างหลังไอ้นี่
นี่ฮะ
นี่ ปีที่แล้วนาธาน91แต่ปีนี้19
กาโบเรียน
Perfect, perfect. I think อันนี้ can take off.
ของไคโอไหมฮะ
ไหน <laughs> Sorry bro, sorry bro.
ฮันซาว
เออไปใส่ของไคโอล่าสุด
ทำไมใส่19อ่ะ ไม่91เหรอ
ไม่ใช่91 19ปกติ
19เหรอ
ปกติ
Last season you 91ใช่ไหม
ใช่
คือเขาอะชอบเบอร์ 19
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเบอร์19ใส่ใส่
ปีที่แล้ว 91 ปีนี้ได้ใช้ 19 This season you 19 นี่
ใช่
you ยิงเยอะกว่าเดิม
ยิงเยอะใช่ยิงเยอะเหมือนเดิม
เฮ้ย
เซมปัตตานีเวลาปัตตานี
เฮ้ย
บราซิลยูสุ MMA
โอ้โห ครบดีแล้วตอนนี้ นักบอล <laughs> นาธานเครียดเลยไม่เป็นไร
ก๊อปปี้ก๊อปปี้อันเนี้ยนักบอลก๊อปปี้
นักบอลก๊อปปี้ลาซาด้า
นักบอลลาซาด้า
ไคโอไม่เล่นไคโอไม่เล่น
ตายแล้ว
ไคโอตายนั่นบอกว่าอยู่ได้อยู่ได้
ตายแล้ว
ตายแล้ว ไม่เล่นว่าตายแล้วนี่ปีนี้เรามาถุงเท้าแดงกางเกงแดงทุกคนเน้นสีแดงนะ ปีที่แล้วเหลืองม่วงปีนี้แดง แมนยู นี่
Ele tem moeda. พี่ปอนพี่ปอนพี่ปอนเอาเนี่ยทำงานเล่น Free Fire ไม่ดีมากนะการ salary 20%
โอ้ย
ให้นาธาน20% to stick one.
You die.
Die again, bro.
นี่มันเก่ง Free Fire ตอนนี้ยังไม่เริ่มครับทุกคนนะทีมงานกำลังเซตกล้องอยู่เกมโอเคยัง
แล้วดิ
อ่ะเดี๋ยวเราลองพี่บอสก่อนก็ได้ขั้นแรกพี่บอสเองกำลังวิเคราะห์เกม
ใช่ใช่อ่ะ
จากแมตช์ล่าสุดดีมากเลยอ่ะ
นั่งดูเกมตัวเองครับว่าเล่นเป็นยังไงบ้าง
นี่ วิเคราะห์ตัวเอง
ข้อผิดพลาดมาปรับปรุง
นี่สุดยอดเดี๋ยวลองถ่ายพี่บอสก่อนคนแรก นี่
ขอดูหน้าหน่อย
ไฟที่เล่นเท่าไหร่อุณหภูมิ4,000 4,000
เห็นไหมพี่
เห็นอยู่
โอเคแล้วก็คลิปนี้ผมเอาไปลง <laughs> เห็นรู้สึกว่าหน้ามืดนิดนึงฝั่งนี้ฝั่งนู้นมีไฟนู่นอยู่ อาจจะหมุนซ้ายขวาหน้าหลังเห็นสปอนเซอร์ข้างๆอะไรเงี้ย อยู่ไม่เล่น Free Fire เหรอ
ไม่เล่นไม่เล่น old guy
Good guy
พี่ไม่เล่น เด็กเด็กเล่นมาก
เด็กเล่นใช่ไหม
2
โอเคนาธาน you try
เช็คเขาว่า
you walk นะ you walk ถึงนี่
โอเค
One two three.
โอเค one more one more เบื้องหลังการถ่ายครับทุกคนดูนี่โอเค cool cool เดี๋ยวผมไปตามพวกนู้นมา พี่บอสยังคงวิเคราะห์เกมอยู่ สุดยอดเลยพี่ นัดอีกนานป่ะรอบนี้
ก็อีกสักแป๊บนึงครับ
สักแป๊บหนึ่งใช่ไหม
Quem com você, cara? Quem com você? Quem com você?
ตาท้ายนะบอกแกนะ เอ้ยแล้วให้ราชาหันหลังอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราไปกินข้าว <laughs> แล้วตาหันมาไม่มีใครอยู่ I stay with you ไม่เป็นไร I waiting you <laughs> เดี๋ยวหันมาปุ๊บทุกคนหาย
กินข้าวไอ้ cameraman ไม่ไปกินข้าว
1 2 3
Ei, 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 ei! Ai, ai, conforme. Ei,
เอ้ย
ei, อะไร Yo, commemoration.
เฮ้ย I go farmer.
No, I conforme. I patani.
อ๋อ
Sipatu.
อ๋อ คือเมื่อกี้ผมถ่ายอยู่แล้วผมใช้ท่าโกฟาร์เมอร์ไงแกบอกว่าของแกเดี๋ยวผมถ่ายต่อนิดนึงอ่ะฝากถึงอ่ะอยู่เอานี่ไปถ่ายเลย อ่ะอยู่ถ่าย
Vou ter que mudar com minha comemoração agora.
นี่
I need to change. Yeah?
Okay, I will check for you.
No, I change, okay? No, no problem. <laughs> Ô, para, pô. Caralho, vai me cegar aqui.
โอ้ไคโอถือไฟ
หนึ่งสองสาม อีกรอบอีกรอบหนึ่งสองสาม
New work. New work.
ลูคัส cameraman
Yes.
เฮ้ย นี่ cameraman
New camera. Job, my job.
Yes and next who ไคโอ
Caio, vai.
นี่ ถือไฟกันเองอะ
Cameraman ไม่ตาม
Hey! You no working, bro.
เออไปพัสดุให้นาธานเมื่อกี้ I speak ล่ามล่าม
Teman
You no working. You no working.
ไม่ทำไม
<laughs> You want sleep, bro? <laughs>
Again, again.
Yeah.
เฮ้ย
Essa é cara de mal, papai.
เฮ้ย
Hey, my new celebration. Go.
วีนี่
and เฮ้ย นาธานนาธาน นาธาน
<laughs> Minha nova comemoração, pai. Corre na bandeirinha. Toma. My new celebration. Go.
เฮ้ย
ได้ไม่ใช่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 
เอ้ยเอ้ย
ไม่ได้
นี่เบื้องหลังทุกคนนะ
Ele meteu o contato comemoração, tá vou roubar do nada.
แล้วแกล้ง ลูคัสลูคัส
ลูคัส
ลูคัส ลูคัสลูคัส
Respeitando não, pai.
Perdemos o respeito nessa porra aí, hein?
ไอ้ใครใครเมื่อกี้ลูคัสใช่ไหม
Não, eu. Ei, aqui, ó, a ideia dele, tá?
อ่า one more one more
มาเก็บ
โอ้หนึ่งสองสาม
Dois volantes aqui.
โอ้ย beautiful
ได้อยู่เนาะ
โอเค
ด้านหลังอะยังถ่ายไม่เสร็จเลยเมื่อกี้
เอาข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เขาจะได้แบบ
อันนี้ไหม
Oxe, fui eu não, pai. Aqui, ó.
เมื่อกี้ยังถ่ายไม่เสร็จเลยเมื่อกี้ again again bro โอเค
ลูคัสลูคัส
มีการเช็ค มีการเช็ค เอาไม้กวาดมาหรอ
ไปไป
ไปไป
มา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 
มามามา No worry, I stay with you, bro.
Oh, you see. ได้ไหม
And you finish, bro. That but you know change อ่ะ
Come back.
Have more ใจเย็นใจเย็น
And shoot.
นี่โค้ชโค้ชดูไคโอทำอะไร นี่ไคโอเป็นโค้ช
Back side.
3-2
เอาเทศเขาไม่ทำเลย
นี่
จะนี้ปิดไลน์
นาธานไคโอโอเค finish
ไม่อันนี้ defend
อ๋อ defend
บอก defend อันนี้ทุกคน
อ๋อ นี่ defend นี่นาธานไคโอลูคัสพี่บอสกองพบ
ทุกคนไปเกมลุกไม่มีเกมรับ
โอ้โห
And you know have another option.
อยู่เดี๋ยวอยู่ต้องหันหลังนะ
นี่นะ
อยู่ต้องนี่ your num show your number
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอา
แสงออก
I know you joke with me.
ไคโอนี่
One, two, three.
เอ้ยทำไมปองไอปี celebration
อ้าว
ทำไมทำไม
มีไหมมีไหม
ทำไม
ลืมลืม
ทำไมอย่าลืม
I forget.
Come back home ไปนอน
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 Go Palmer one more bro. I change for you. Go Palmer, go Palmer one more.
Daniel be the base.
ใส่เสื้อดำกันไหมอ่ะ
Cameraman ไปนอน
ใส่เสื้อดำกันไหมนี่
Come with me.
Go Palmer, you see this? Okay, this cam.
Oh, sorry. I look.
Okay.
Really proper.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
Again, again, again.
Again, again. ใครบอกว่า again, again. โอเคเฮ้ยเฮ้ยอ่ะถ่ายเลยถ่ายเลย
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไคโอ
ไอ้โอ้จะไปเล่นชื่อ
Celebrate. <laughs> Forget forget เมื่อกี้
Celebration.
<laughs> ถ้าดีใจไคโอแกขี้เล่นเดี๋ยวนี้ทุกคนขี้เล่น
Hey, cameraman.
<laughs> Celebrate.
One, two, three.
เอ้ย cameraman หาย
Please.
เดี๋ยวไปไหนไปก็ไปไหน
ไฟไม่มีไฟไม่มี โอเค beautiful.
Thank you God.
เมื่อกี้ cameraman หาย
Uma boa vai fazer.
One, two, three.
Oh, I follow or not?
เฮ้ยเฮ้ยไคโอ you
I forget.
5 2 3
Play with me, okay, but if I drop, maybe sometimes.
And when you finish, you like this and you watch camera, okay?
Easy. Play one inside the box and wait.
I don't like, you know, because we do maybe
โอเค you relax ก่อน you relax ก่อน
โอเค
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
they think too much about
นี่ warm แล้ว warm แล้วเครื่องร้อนแล้ว
follow
จะหลับแล้วจะหลับแล้ว เอาท่าดีใจใน Free Fire มีไหม <laughs> ของเต้ยคนเดียวเสร็จยังไหมเดินแล้ว ท่าดีใจมียัง มีอะไรใช่ไหมโอเคเดินนัดต่อนัดคนเดียวต่อ คนไทยเร็วเราสื่อสารง่ายไงต่างชาติ
ยืนตัวตรงนะ
up to you เลยถ้าเล่นอะไร เออ ไม่เห็นไคโอ
Not see
ลูคัสอยู่นี่
É, vem mais pra cá.
ชิดนี่
Aí fica ali. Aí não.
ชิดชิดชิด
เอ้ย
I know my friends.
ไม่เห็นไคโอโอเค
โอเคฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์เอ้ยสมายสมาย
É, pô, tipo assim, ó, aqui, ó.
อ่ะเขากำลังตกลงกันอยู่
Aqui, ó. Eu bato duas na sua mão, bato duas na mão do Natan, nós engatilha.
É, nós engatilha, coloca a massa e sai atirando, entendeu? Que aí fica os atiradores, que a gente é os fireworks. อันนี้ celebration Free Fire.
อ๋อ Free Fire <laughs> ตอนนี้ใจ Free Fire
Um pouquinho agachado.
É, não tem.
โอ้
Tipo, nós dois vai um pouco mais agachado e você vem.
นี่
É.
ถ้าดีใจ Free Fire อ่ะ
ใช่ใช่
โอเค 3 2 1
Let's go.
โอเค again again again
De primeira. Let's go.
เออท่านดีใจ Free Fire
โอเคไหม
โอเค
โอเคไหม
ไอ
ทหาร
ใช่
เรามองประตูนะมองประตู
ซีดอ
ใช่ภาษาอังกฤษเก่งมาก
เก่งมากอ่ะ
ไม่ใช่ see door look at the door
อ๋อ look at door
Look at door
look at door
โอเค
ลองเปลี่ยนไคโอตรงกลางต่อ
ไคโอตรงกลางก่อน
Sorry, sorry.
ถ่ายไปเลยเขาตัดเอา
นี่ว้าว
อ่ะก็ไม่ได้นะ
พีทีสตูนเอาไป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 
เสียวันไปก็
พีที
ใช่ภาษาไม่รู้
อ๋อยังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เวลา
You say 1 2 3
ใช่
P สตู
หนึ่งสองสาม
PT สตูล FC
โอเค อ้าวไล่มนต์หน่อย
เสียงร้องตะโกนดังก้องสนามหัวใจคำรามไม่ไหวหวั่นหมอผีเมืองสตูลพังงาดอีกครั้งด้วยพลังและไฟในหัวใจแม้เคยล้มลงไม่เคยท้อลุกขึ้นสู่ต่อไม่ยอมถอยจะทวงคืนบัลลังก์ที่รอคอยหัวใจเกินร้อยพร้อมลุยกันบนปลอยาสีเขียวเรายืนหยัดพร้อมประกาศความยิ่งใหญ่ไม่หวั่นไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนจงรู้ไว้เราคือพีทีสตูล FC จะเป่าคาถาฟุตบอลให้เข้มขลังจะร่ายมนต์ลูกหนังให้ยิ่งใหญ่ จะแสดงอภินิหารให้รู้กันไป ว่าใครจะขึ้นครองบัลลังก์นี้ จะเป่าคาถาฟุตบอลให้เข้มขลังจะร่ายมนต์ลูกหนังให้ยิ่งใหญ่ แสดงอภินิหารประกาศศักดาให้รู้กันไป ว่าเราคือพีทีสตูล FC
นี่ข้าวมาแล้วร้านไหนร้านไหน
ร้านไหนร้านนั้นร้านข้าวร้านไหนนะ
นี่
ข้าวร้านไหนนะ
ร้านไหน
ฟาริดาสิ
ภรรยาชื่อร้านอะไรมัน
ครัวฟาริดา
ครัวฟาริดานะ
ตั้งอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
อ้าว
ตั้งอยู่ตรงไหนนะตั้งอยู่ไหน
อยู่ไหนนะ
หลังตลาดเลจัน
ไปกินกันได้
ไปกินกันได้นะโอเคผมก็เคยไปกินแล้วเมื่อก่อน
อ้าวเมื่อก่อน
ไม่
วันก่อน
วันก่อนใช่ต่อไปเป็นชุดเยือนทุกคนนะ นี่เป็นสีดำอย่างนี้ทุกคน เฮ้ย cameraman เฮ้ยผู้ช่วยถือไฟดู
ไม่อันนี้ไม่
ไมโครโฟน
ใช่
you มี have more ไหม celebration หรือว่า
No, only selfie.
Only selfie
อ๋อ
Dedinho na boca? Aquela mordidinha não. A mordidinha.
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยโอ้
I look the future.
Be careful, be careful.
โอเค bro ผมได้
ทำอะไร Brazilian มาเลเซีย โครเอเชีย
ไปจะ
เป็นหมดอ่ะ
One more, I forget. Dance.
Oh.
Dance.
What dance?
เออ like this, like this. Okay. อ่ะโอเคสามคนอ่ะ Compact, compact. เอานี่ Wait, wait, wait. เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มานี่
Vem, vem, minha negona. Vem, minha negona.
ไอ้ไคโอไคโอโอเคหันมาโอเค
Vem, minha negona, vem.
อ่ะ Let's go อ่ะ PT สตูล FC ไอ้ไคโอ
FC PT สตูล FC เจอกันพรุ่งนี้นะเจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณครับ
อ๋อ
Aqui, ó, vamos fazer uma foto aqui, ó.
ไอ้ finish finish Only นาธานนาธาน you finish.
ขอบคุณครับนะ
โอเคไคโอลูคัสอยู่ก่อน
เจอกันพรุ่งนี้นะเจอกันพรุ่งนี้เกมสงขลา
ว้าเฮ้ย again, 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 again. ทำให้ไคโอด้วยทำให้ไคโอด้วยเฮ้ยทำด้วยทำด้วยเออทำให้ไคโอด้วยอ่ะดึงดึงดึงนั่ง
รายการนี้สำหรับ 18 ปีทั่วไป
เฮ้ยไคโอ
ไอเด็กดูอยู่เด็กบอยดูอยู่บอยลูกโอ้
<laughs>
No, no, no. Men, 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 men.
ชอบผู้ชาย
No, no, no. Men, men, men.
Man, man.
Men, men.
ชัวร์100%
เชิญเชิญเชิญจุกรู
จุกรูจุกรูจุกรู
จุกรูจุกรู
ยอมไหม
อยู่เอาไหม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 
จุกรูจุกรู
ช็อกโกแลตเดี๋ยว
ช็อกโกแลต
เราก็ไม่มี sugar อร่อยมากจริง
แบบมีฟาร์มเฮาส์อ่ะฟาร์มเฮาส์
ๆช็อกโกแลตอันนี้ดีกว่า
ไว้ช็อกโกแลต
ไว้ช็อกโกแลต
Original ช็อกโกแลต
Original no sugar
No sugar แล้วก็อร่อยมาก
อร่อยมาก
กูว่าใช่แล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
โอเค He tell me
เดี๋ยวนี้
he have girlfriend
ขายเสื้อหน่อยขายเสื้อหน่อย
โอ้ดูดูคัดเนาะ มันอยู่ตั้งนานเลยโอ้
นี่เกมบายพิจิสตุนชอบ
โอเค
Sorry, sorry.
โอเคลูคัสต่อลูคัสต่อไคโอ you finish
เอาไอ้แซ่
เอาไปไป head ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเบื้องหลังทุกคนนะ สนุกมากวันนี้
See you
See you เจอกัน
ติดตามซื้อเสื้อสตูล PT สตูลเยอะๆนะครับ
ได้
on air วันไหนอะเสื้อนี้ไอคลิปนี้
น่าจะอีกนานเลย
ตอนนี้มีวางขายแล้วนะครับ
มีแล้วมีแล้วมีแล้วอุ้ยใครเนี่ยตากล้องคนใหม่ด้วยคน
มีเดีย
มีเดียบุรีรัมย์
cameraman
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
Cameraman
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะกับนัด49นัด49ส่วนเต้ยยังไม่มีฉายาเต้ย Free Fire บีรีน cameraman โดนตลอดเลยไคโอไคโอกำหยอก
ไคโอรักไคโอรัก
ไคโอรักไคโอรักเซตนี้ต้องเต้นทุกคนยังตัดสินใจไม่ได้
หาคนนำไม่ได้หาคนนำวอร์มไม่ได้อยู่
บังเตอร์พอไหม เฮ้ยต้องคุย เอาโอเคโอเค คู่เลยคู่เลย
เอาสองคนเลยจะได้ไม่
อ่ะสองคนสองคนโอเค
ไป
ยังเถียงกันอยู่โอเค
พีทีสตูล FC ใช่ไหมพูดด้วยใช่ไหม
lip sync อ่ะ PT สตูล FC แล้วก็รอแป๊บนึงปั๊บมันก็จะเป็นดนตรีแบบเนี้ย PT สตูล FC แล้วก็
แล้วมันยังก็
เนี่ยมันจะมีจังหวะดนตรีอยู่นั้น
เต้นมาเลยไม่ได้ไอ้เหี้ยกูดูแล้วสองคนนี้ มัน
จงรู้ไว้เราคือ โอเค โอเคขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง กันเสียกันเสีย
ยังจะมีอีกรอบอีก
จงรู้ไว้เราคือ
PT สตูล FC
เล็งทุกคนเลย
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยบังใช้ด้วยบังใช้ด้วย บังเตอร์บังเตอร์ เฮ้ยเฮ้ยตากล้องไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายจริง เฮ้ยต้อง อีกรอบนึง ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปเบื้องหลังทุกคนนะสนุกมากนะเหนื่อยมากซึ่งเซต2ผมมันจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะเพราะว่าเราต้องโฟกัสไงทุกคนนะไม่ได้ถ่ายเบื้องหลังให้ดูแต่ไม่เป็นไรทุกคนก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับเสื้อ PT สตูล FC ทุกคนเสื้อใหม่เพิ่งออกสวยมากทุกคนก็ซื้อได้ที่เพจ PT สตูลช็อปทุกคนนะอย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆที่สนามทุกคนมากันให้เต็มสนามฮะแล้วก็เราจะขึ้นที่2ไปด้วยกันนะทุกคน